ยอดผู้ป่วยสะสมตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จนถึงปัจจุบันนี้เรามีทั้งสิ้น สี่สิบเอ็ด ราย ในปีนี้ก็ยังนับว่าจังหวัดเชียงรายยังมีรายงานการเกิดโรคไข้เลือดออก ถ้าเทียบสถิติกับปีก่อนก็อยู่ในเกณฑ์ที่ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการควบคุมโรคไข้เลือดออกได้เป็นอย่างดี ทุกท่านอาจจะเห็นป้ายประชาสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็น สาม ป หรือ ห้า ป นะคะ แต่ดิฉันในนามของผู้ที่ทำงานในกระทรวงสาธารณสุข ทราบดีว่าไม่ว่าจะมีนโยบายใช้กี่ปก็ตาม แต่ท้ายที่สุดแล้วดิฉันว่าสิ่งที่ดีที่สุดในการควบคุมไข้เลือดออกก็คือต้องสร้างสำนึกให้เจ้าของบ้านหรือว่าทุกคนได้ใส่ใจในการดูแลสถานที่อยู่อาศัยของตัวเองไม่ให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายนะคะ เพราะว่าตัวนั้นเนี่ยจะช่วยไม่ให้มียุงลาย และเมื่อไม่มียุงลายไข้เลือดออกก็จะไม่ระบาด ที่ตำบลหงาวที่ดิฉันทำงานอยู่เนี่ยจะได้รับความร่วมมือจากชุมชนเป็นอย่างมากก็คือเกิดมาตรการทางสังคมในระดับตำบล มีการสุ่มตรวจลูกน้ำยุงลาย แล้วถ้าเกิดไปตรวจในหมู่บ้านโดยการจับฉลากหลังคาเรือนประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของหลังคาเรือน ถ้าไปเจอแม้แต่จุดเดียว หมู่บ้านนั้นจะต้องรับผิดชอบจ่ายค่าปรับ จ่ายค่าปรับเข้าเงินกองทุน หมู่บ้านละ สามร้อย บาท ไม่ว่าจะเจอจุดเดียวหรือว่ากี่จุดก็ตาม ก่อให้เกิดความร่วมมือในภาคชุมชนก็คือทางผู้นำชุมชนแล้วก็ประชาชนในหมู่บ้านในชุมชนจะต้องหามาตรการร่วมกันไม่ให้มีแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายไม่ให้มีน้ำขัง และในปีนี้เราก็พัฒนาในเรื่องการดูแลไปถึงสาธารณประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กหรือที่วัดซึ่งจะเป็นแหล่งที่ขาดการละเลยดูแลเอาใจใส่นะคะ